มะนาวดอง กินได้ไปพ่อใหญ่ตา เสียเวลา 5-6 เดือน เพื่อนๆ บอก กินจั่งใด ไก่ต้มฟัก คักบ่หยอก มาซอยปอกฟักแฟงแหน่ แม่อีนาง <laughs> ค่อยปอกฟัก ควักตัดไส้ข้างในออก ตัดเป็นล็อกก้อนใหญ่ๆ ใสสว่างเพื่อ ไก่บ้านนาจากเมืองฟ้า แดดสงยาง ลวกจักครั้งก่อนต้มจริง น้ำยิ่งใส เห็นบ่นี่ <laughs> ต้มน้ำใหม่ พ่อใหญ่ตา กะใส่ไก่บัดนี้ ต้มเอาไว้แล้วหันมาหาเครื่องปรุง รากผักชี กระเทียมใหญ่ พริกไทยลุง ตำปุ้งปุ้งละเอียดดี พี่ใส่หม้อทีนี่ <laughs> เหยาะเกลือนำ ตามด้วยฟักที่รักจ๋า ฟักแฟงมา มะนาวดอง สองหน่วยพอ ซีอิ๊วขาว เอ้า คือดำ หน้าขำบ่ <laughs> น้ำตาลขอใส่นำแน่ แม่มักหวาน <laughs> ต้มเรื่อยๆ ทุกอย่างเปื่อย ให้เอื้อยชิมบัดนี้ ยังบ่อิ่ม ซีอิ๊วขาวเฮาใส่อีก มะนาวหายอ๋ออยู่ใต้ อย่าให้ฉีก แตกเป็นซีก ขมบ่มัก ตักออกเลย <laughs> เสร็จแล้วจ้า พ่อใหญ่ตากะเตรียมพร้อม มีความหอมกลิ่นมะนาว หิวข้าวเฉย <laughs> ผักชีไทยใส่โรยหน้า ตาคุ้นเคย
บ้าจุงเบย เลยเผยตนให้คนรู้ <laughs> อ๋อ สุดยอด สุดยอด <laughs>